สิ่งที่คุณปรารถนาไว้คิดไว้อยากให้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้สิ่งนั้นจะสำเร็จหรือไม่ มาเช็คตัวตนกันก่อนนะคะว่าคนที่มาเจอคลิปนี้ตัวตนเป็นอย่างไร ว้าวนี่ขนาดเช็คตัวตนนะ ไพ่หนึ่งถ้วยโอ้ The Sun นี่แค่เช็คตัวตน <laughs> ก็ยืนยันแล้วว่าแบบสำเร็จอะ คิงเหรียญโอ้ my god ไม่ต้องพูดแล้วมั้ง <laughs> ไม่ต้องพูดแล้วมั้ง ตัวตนของคนที่มาเจอคลิปเนี้ยคุณกำลังขาขึ้นคุณกำลังดวงดีอะฟ้าเปิด เป็นคนที่กำลังฟ้าเปิดดวงเปิด มีทั้งความสำเร็จ รางวัลการเริ่มต้นใหม่ที่ดีงามมากสำเร็จมีความสุขเผลอๆมีโชคมีลาภเข้ามาด้วย โชคลาภอะไรด้านการเงินโอ้โห <laughs> ตัวตนคนที่มาเจอคลิปเนี้ย โชคดีอยู่แล้วมั้งไม่ต้องเปิดแล้วมั้งมาดูกันว่าสิ่งที่คุณคิดหวัง ปรารถนาที่อยากให้มันเกิดขึ้นนั้นน่ะจะสำเร็จหรือไม่ โอ้แค่เช็คตัวตนก็ไม่ต้องแบบพูดอะไรอีกแล้วมั้ง <gasps> หนึ่งเหรียญ <laughs> โอ้ยเป็นการทำคลิปที่ทำไมมันดีขนาดนี้เนี่ย หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญขึ้นแปลว่าอะไร รับเงินก้อนใหญ่ ใหญ่ขนาดไหนไม่รู้นะตามบุญวาสนาแต่ละคนแต่เงินก้อนมาแน่ๆ แปลว่าอะไรสำเร็จ ไปที่สอง <gasps> เนี่ยไพ่แห่งความสำเร็จเหมือนกัน บางคนอาจจะสำเร็จจากการงานก็ได้หรือว่าสำเร็จจากการงานธุรกิจหรือว่าสำเร็จเพราะว่าคุณน่ะได้ต่อสู้ฝ่าฟันหรือเหมือนทำมาเยอะแล้วเหนื่อยมากแล้วถึงเวลาสำเร็จของคุณแล้วประมาณนั้น <gasps> ไพ่ชัยชนะขึ้น โอ้ยดูเด็กถือเหรียญ คุณจะได้รับเงินแน่ๆมีโชคมีลาภมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาบางคนทำงานอะไรค้างไว้หรือมีโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามาหรือเป็นเงินที่เป็นเงินก้อนใหญ่อะจะเป็นคนนำมาให้จากสำเร็จจากตัวเราเองหรือจะเป็นโชคลาภก็เป็นได้หมดเลย เอามาดูอีกสิ โอ้ <laughs> เฉลิมฉลอง ดูสิคลิปนี้โอ้ยใครมาเจอนี่โชคดีมากไพ่เฉลิมฉลองก็ขึ้น3ถ้วยโอ้ยตายละ เนี่ยเห็นไหมอย่างที่บอกเมื่อกี้8เหรียญบางคนอาจจะได้จากการทำงานหรือจากโชคลาภจากธุรกิจการงานของเราก็ได้ คือมันดีอ่ะคือคนมาเจอคลิปนี้ดวงคุณเปิดดวงเปิดฟ้าเปิดตั้งแต่เช็คพลังงานแล้วขออีกหนึ่งใบ <laughs> ดู โอ้ยจึ้งนะแม่หมอก็จึ้งเองเนี่ยแม่หมอก็รับด้วยนะคลิปเนี้ย <laughs> ดูคิงถ้วย มันจะไม่สำเร็จได้ยังไงไพ่ดีขึ้นทั้งนั้น คิงถ้วยนี่คือสุดๆเหมือนกัน คือใครที่แบบทำธุรกิจการงานลงทุนอะไรทุกอย่างคุณจะได้ผลกำไรเป็นที่น่าพอใจได้เป็นกอบเป็นกำในช่วงนี้ โอ้ my god อ่ะปิดให้อีกหนึ่งใบ ปิดให้อีกหนึ่งใบ ทั้งคลิปมาไม่มีไพ่เสียเลย โอ้ย <laughs> เด็กถือถ้วย จบแล้ว คนที่มาเจอคลิปเนี้ย ไม่ต้องถามว่าสำเร็จไหมโคตรสำเร็จอย่างนี้ดีกว่าดวงเปิดฟ้าเปิด ฟ้าประทานแล้ว ทุกอย่างมันเป็นไปอย่างที่คุณต้องการ คำทำนายเนี้ยไม่ได้เกิดขึ้นทุกคนนะคะมันแล้วแต่ฐานบุญของเราด้วยแต่ถ้าคุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสะสมบุญบารมีมา ในโลกเนี้ยปัจจุบันเนี้ย ถ้าคุณมีจิตใจที่ดีคิดดีทำดีตั้งใจในสิ่งที่คุณทำไม่หลอกลวงใครไม่แบบอะไรใครอะไม่ทำผิดอะไรอะ ชีวิตคุณมันคือขาขึ้นแล้วตอนนี้จงรับมันไปซะ ได้มากน้อยขึ้นอยู่กับบุญกรรม แต่คนที่มาเจอคลิปนี้มีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่มันจะสำเร็จตามที่คลิปบอก ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ